สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับมดหยิบมาเป็นตัวรถ MPV นะครับยอดฮิตอีกหนึ่งแบรนด์นะครับเป็นเจ้าตัว HYUNDAI STARIA นะครับผมสำหรับคันนี้เป็นตัวเครื่อง สองจุดสอง นะครับเชื้อเพลิงดีเซลนะครับตัวรุ่นย่อยเป็นตัว SEL รองท็อปนั่นเองนะครับเป็นตัวรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด จดใช้งานรถปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะตัวที่พีคที่สุดเลยนะสำหรับคันนี้เลขไมล์ขับใช้งานไปน้อยมากๆครับเพียง สามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะส่วนราคานะครับผมตั้งขายมดจะบอกในระหว่างคลิปกันเลยนะครับเดี๋ยวมดจะพาชมภายนอกภายในกันก่อนนะครับผมว่าคุ้มค่าและตอบโจทย์ราคามากขนาดไหนนะฮะถือว่าเป็น MPV สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับที่ลูกค้าหลายๆท่านกำลังตามหาหรือมองหากันอยู่นะฮะเจ้าตัวแบรนด์นี้นะฮะมาพร้อมกับตัวโฉมไฟหน้าเขานะครับผมเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดแบบนี้เลยนะครับเรียงเป็นเส้นแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ตัวอ่าโลโก้ เอช วัน นะครับผมตัวโลโก้ Hyundai นะครับผมแล้วก็เป็นโครเมียมตรงกลางแล้วก็มีเป็นตัวกล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศาให้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะกระจังหน้าเขานะครับผมจะมีเป็นตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้เรียบร้อยแล้วนะฮะด้านล่างนะครับจะเป็นตัวไฟเลี้ยวแล้วก็เป็นตัวไฟตัดหมอกด้านล่างนั่นเองนะฮะตัวดอกยางนะฮะแน่นๆพร้อมใช้งานแบบนี้นะครับมาพร้อมกันเป็นตัวล้อแม็กอลลอยขอบ สิบแปด นะครับเป็นลายรุ่นของเขานะครับเลยนะครับเป็นลายรุ่นของเขาเลยนะครับเป็นรุ่น SEL นั่นเองนะครับผมเป็นโฉมนี้เลยนะสำหรับล้อแม็ก แล้วก็ตัวกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถสีเทาดำแบบนี้นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวปลายกระจกมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะกล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศาครับตรงกระจกข้างจะมีเป็นตัวกล้องนะครับผมให้เรียบร้อยนะฮะ ตัวเซนเซอร์นะฮะเซนเซอร์ blind spot นะครับผมตัวนี้มีให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะฮะสำหรับคันนี้ครับเจ้าของเก่าครับเขาจะเสริมเป็นตัวบันไดไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะฮะถือว่าสะดวกสบายเลยนะครับเวลาขึ้นลงนะครับผมแล้วก็ที่จะปิดเปิดนะฮะอ่าจะเป็นแบบสีเดียวกับตัวรถแล้วก็มีเป็นตัวระบบ smart keyless ให้เรียบร้อยแบบนี้แล้วนะฮะเบาะภายในนะเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะฮะสิบเอ็ดที่นั่งนะครับผมแล้วก็เบาะฝั่งคนขับปรับไฟฟ้านะฮะถึงสิบทิศทางสิบระดับกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็กระจกออโต้ไฟฟ้าสองบานนะฮะแล้วก็ตัวระบบเซ็นทรัลล็อกไฟฟ้านะฮะพับเก็บกระจกข้างไฟฟ้านะครับแล้วก็ตัวเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็ตัวช่วยในการกันลื่นไถลนะครับพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับผมแบบนี้เลยนะฮะตัวเซ็นเซอร์ต่างๆมันมากมายนะครับตัวระบบ cruise control นะครับแล้วก็ เตือนการชนนะครับผมเตือนก่อนการชนด้านหน้านะครับแล้วก็ฝั่งนี้นะฮะจะเป็นตัวส่วนของมัลติมีเดียสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ในตัวแล้วก็รับสายวางสายได้ในตัวนั่นเองนะฮะเรือนไมล์ของเขาขับใช้งานไปน้อยมากๆครับเพียงนะฮะ สามหมื่นเก้าสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ สามหมื่นเก้าสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ ตัวนี้ไม่รับเดิมๆมาจากเจ้าของเลยนะฮะ แล้วก็กุญแจสำรอง สอง ดอกมีให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เกียร์เขาจะแปลกๆนิดนึงนะครับผมเป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับผมแบบนี้เลย แล้วก็รู power outlet ด้านล่างนะครับ แล้วก็หน้าจอทัชสกรีนนะฮะ ออกศูนย์ออกโรงงานนะครับผม ระบบแอร์แบบระบบดิจิตอลนะฮะ ห้องภายในโดยสารนะฮะ ก็จะคุมโทนสีดำนะครับแบบนี้นะครับผม แล้วก็เจ้าของเก่าที่ได้บอกไปนะฮะ เขาจะเสริมเป็นตัวบันไดไฟฟ้านะครับผม แล้วก็มีเป็นสีอย่างนี้นะฮะ สวยงามเลยทีเดียวนะฮะ ไฟด้านหลังนะครับผม ก็เป็นตามโฉม SEL เลย เป็น แอล อี ดี Full แอล อี ดี ทั้งหมดแบบนี้นะฮะ แล้วก็ตัว สองจุดสอง ดีเซลชัดเจนนะฮะ ตัว เอช วัน Staria แบบนี้นะครับผม อ่ะ ฝาท้ายครับ ก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้าเช่นกันแบบนี้ ใช้งานเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะครับ นะฮะ เบาะแถวที่สามสามารถเลื่อนขึ้นไปด้านหน้าได้นะครับผม แล้วก็สามารถเลื่อนลงมาด้านหลังได้นะฮะ เลื่อนไปด้านหน้าเพื่อบรรจุของสัมภาระเพิ่มเติมได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะฮะ สติกเกอร์ไม่แกะไม่ลอกนะฮะ แล้วก็ตัวอ่าฝาท้ายไฟฟ้านะฮะ ใช้งานเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้น โครงสร้างรถเดิมๆนะฮะ บอดี้รถเดิมๆทั้งหมดรอยเม็ดอาร์คอยู่ครบชัดเจนนะฮะ ฝาท้ายไม่มีรอยแก้รอยแกะรอยไขนะฮะ หัวน็อตไม่มีรอยถลอกนะฮะ อ่ะ ตัวนี้นะฮะ ราคานะครับ จัดตั้งเปิดขึ้นมาอยู่ที่เพียงแค่นะฮะ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นนะฮะ ย้ำว่า หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นนะฮะ สำหรับตัว HYUNDAI Staria นะฮะ สองจุดสอง ดีเซลนะครับผม ตัวรุ่นย่อยเป็นตัวรุ่น SEL รุ่น Long Top นะฮะ สำหรับท่านใดที่สนใจหรือมองหาอยู่นะครับ โมดแนะนำเลยนะฮะ สำหรับเจ้า Staria สีเทาดำคันนี้นะครับผม รถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับ เดี๋ยวจะมีการเก็บงานให้อีกหนึ่งครั้งนะฮะ ท่านใดสนใจติดต่อมาหาโทรเบอร์กับมดโดยตรงได้เลยครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ครับ สี่ เก้า ศูนย์ ครับ สอง เจ็ด สาม เก้า ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ครับ สี่ เก้า ศูนย์ นะฮะ สอง เจ็ด สาม เก้า นะครับผม สำหรับท่านใดที่ถูกใจคลิปคลิปนี้ถูกใจคันคันนี้นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามมดไว้ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้มดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ